Chi lộp bay cháy sợ đầm này. đi lên đi Bailin. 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 Đi đi Bailin. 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 Đi Bailin. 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 nhau Bailin. chạc nó. Bailin

้องดำสิบวบพี่นดงเลยบวบสามมืออยู่ไปหกลูกอยู่ไปหกลูกเอาช่าง่อว่าหกเทเขา<อ>บ,บัดเขาบัดร,รับเดิลองับเดิมพอได้หรอกเขาบัายลับชา้า

ไปได้นั่มปะด้กันเลยครับไได้บได้ไกันได้ไปหาไกันกัาหาไปูก่อนใช่ไหมไาน้องสะพังน้องสะกุกักเน่ไหมนีอไรเอน้องน้องะพังกันเนาะไปฮึดูไอ้ใจแค่นบ่มีเท่านั้นจะดำเอ้ขาวะพตรพิศวนชาวคน เชาวดาวที่ข้าที่บ้ากินเลยช้าคนเหตุจอยู่เหตุจีเหตุจอยจูคนเจ้าคนแคนแรกเลยเจ้าว่าสิชอจูตัวยังบาทเลยเนี่ยเจ้าบ่บกแต่เศ้าหัวไอ้บกได้ห้องเชมนึงลองห้องมันหนวเชมนนึงห้องเชมอก็ได้ไ่ มาหากันวัเดียวมาขึ้นมาหากันมาแทกเทาจู่กันเนาะได้เนาะเจอจู่ตัวเังได้บนี้ตัวไหนสู้่าเจามากระพุ้นชื่อมีชื่อยังไงแบบบเอกินแต่กระพุ้นเดียวมันแนวมันแบบงี้เนาะหาแนวมันบ่งี้ชื่อตามแนว่าตม้วกินจตัมเองแต่เยเยอะเลยโอเลา nào lăn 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 đang chỉ bưng cho đang để giúp anh cho vào, mình cho vào cái này, cái này chắc là lăn được rồi cho lăn xài nhang không? là chỉ được thìm nè, này, xài nó còn, để còn, vừa xài lăn vừa xài với con oh, <laughs> <laughs> ก็เห็นกินแย่งจังจนโมอเนียก๋วยเตียวก๋ามี่เนี่นะนอ่าพี่ีเห็ดว้าวไปเรื่อยวิธีเห็ดโอาเนีคนบางั้งกินแบบโบยอยากให้ขาดปะกินแบบจับจับจกบอยู่เลยมีแล้วก็เต็มตู้อยู่ล้วเอาไปกินมีอยู่ก็ต้มขนมก็มีกิน

เป็นแห้ไนดะ้ปุ๊บเปถือมาให้ขารถตีไปทไปำตัดแทงตัดขาเจ,จ้ารถแล้วห่ากับไปเป็นขามีรถตินตะกี้ไปบ็เป็ว่าสดับุอยสีวกี่ยงกับโมเส๊กบุบเงกีบกี้ยงกับโัเส๊าบุญเคย ผมาหาหลายมือเเขียยแลยเขียยเขียยเบาอุ่นเฮยนะมาบันีึกจะกระปุกระบว้รถมนงับชอดับงับเรี่งนี้ใช่แล้วดว่าเราเป็นยังไนมึงกัน ตื่นีเลิศงัวเอาว้เะไวันจินทถงไหนเางเปลืากันทีเขียวเคียวเคียวเขียวคมคมจิมาหน่อยเด็กจะไปอะไรดเฮ้ยจิ้งจมาหน่อยมาหน่อยอยู่พูดนะอย่อยากไปพูดนีกว่าโมนินจะไปพูด มีรถยังไปไม่ไม่ได้ไปจ่ายด้ยใช่ไหมไปแล้วทำไมหมื่นมื่นมีรถใหญ่มากคุณเนาะเมื่อมีรถใหญ่มากอ้ไยังไปมือแรเล่มเจ้าบุญหน่มือีบ่เหมือนเจ้าเจ้าคิดว่าจะมีผู้เอารถใหญ่มาอยูุ่คนี้เนาะยุคนึงยุนเบิ้งขามีรถใหญ่มาจะเวนไปด้วยกันเออตุลีซาดับ ไอ้เยอกเขาไม่ได้มาหลายมือเลยส่งมาเจ้ากินฮอยชาดัมหลายมือแน่ตีแคโตมามาหน่อยหน่ัวเดียวนะตัวตุ้ยนี่มาถึงมันหนึ่งนี่เจ้าเหรอไหนเงยเงยก็อยู่นี่อยู่นี่ไปหาเลยจะหน่อยแล้วก็มือบอกโอได้ดูดิอยู่บนมือบอกอ่าอยู่นี่อยู่ แต่ที่มีไพอยู่เงินมีแต่บ่าชิงตอนแรกที่เดอนทางได้เนาะประนงังประนังคุยกับบ่าชิงว่าเขียวดเก็บเียว อ็ไบ่ได้มืกี้นีบ่าวปใช่มนี่บ่าวใช่บ่ว่าวไปเรื่อยๆนะสสดงไปเรื่อยๆเนาะอืมว่าไปเรื่อยน,น,ยยนอ,อยนคนบ้นาบนนองสะพังสะตึงก็ว่าแค่ึ้งมึงได้ทำใจใช่ก็บรจัดรออยู่บนเ้า กบเมะเนะ่ยกบดมอนี่ยเกิดจนะเกิดนั้นยังเหยดเบียดอยู่ไปแก้ไม่พื้นไปใช้ยรไปลงน่าน่านนาม่านไปหน้าม่านนะก็เบิ่งคากแล้วรด้าม่านไม่เท่าแบ่นบก mẹ nó đi in chăm mừng lập nhật nơm nào mừng nhiên chọc nào nạo yêu mừng nhiên nào nọc bữa ăn nắp Mày cầm đi Hai chục phần được Hai chục Hai chục đâu Mà bài thằng đây mà bà anh Nó dữ anh Mà trời dữ anh Mà mắt này nóng đầm Mà Mà đâu cho mà nóng đầm Thì đi sợ ừ. Ờ <laughs> Thằng mà thầy phong cháu Mà thầy ghi của nó ừ. Mà được khỏi mà hả Mà sao đấy bà nữa <laughs>

Ngān vá đây thôi ai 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 nó ai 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 Mới ai mới ai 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 80 ai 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 Hai khảo thôi hết chịu. Doo white hết. Hai hết mọi không Hai hết mọi người. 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 Hai hết mọi ขาที่เจ้าอยู่ด้าคนไหนขาที่กินเลยในนกากยมันชาวดำปัเจ้าก็ล้วมันคิดเพะชาวดำที่กินคนปันนั่นโอ้ตายเกิดแทงแล้วอ้าวลูกหยดมันะลูกบพี่เนี่ยนะะไอเจ้าก้อนงูเลยเนาะงูาระบบบอเองูไอเจ้าบอก mười giờ mười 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 đấy mười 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 chào cháu mười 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 má mười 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 เมื่อหน้าไปซื้อมาจะกกันหาโลนี่เนาะจะกินจำได้กระปุ่นเนาะเออบันแรกกับปานินมันกับกับปานินก็ได้มันโมเมนต์อยากตามเล่าวะนี่อยากกินกระปุ่นเล่าว้อยากกินปันนี่เนี่ยก็ออีกว่าเฮกินกระปุ่นหรือบอนั่นก็ได้บ่นั่นมันโมบีมันแถวนี่โมเมนตลาดเจ้าจะไปกินตลาดซื้อยีร๊อกซื้อยีร๊อกมา คนอันบม่ได้นันนะไป่ไหมคนครับคนคนม,มีโทรศัพท์แล้วคนมีโทรศัพท์ยังว่าเออโทรหาน้องดับเ้ยเข้าไปหาเด้อมือนอยู่เฮ็ดอยู่โป้ใ้ยอยู่ได้เหรอลูกน่าขึ้นเลยโอ้ยอย่าเกี่ยวพุ่นเลยเอาเอาแล้วน้องดับ างมาเบ่นเนาะมากบเขาไปจักว่าเจ้าอยากอย่างเนาะม,มาละสีได้ดะเจ้า,าคกอะไรอยหาก็เริ่มจักมื่อนี้ตามแล้วอื่นเจ้าว่าบวยอยากยากยากกรพุ่นเอ,อเริ่มจักเมื่อนี้มาเมื่อหนาจะมีแต่ชื่อเขาเป็วเอเ่ะเราไปควยเอเนาะควยกินกรพุ่นบ่น <laughs> ควยกินหยาอะไรเนาะเออเขาป็วย้วเอาปากเลย แล้วมือหนาก่อนคูจักแล้วาะมือมือหนามือหนามือนี่บอกมือนี่เจ้าก็ขี่รถถี่ไป่อยีขี่รถจักรลายหลังเยอะขี่ขอจต้องพุ่งบวกขี่ไปหาบอลชื่อพุ่นเม่นีองพุง่โอ้ดึกไก่งพุ่งไอห่าน,ห,านห่านมีห้านกับพุ่นมาไหมมีไปบ่จเจาเจาสิไปไาแล้วมือจัก